สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน เมื่อวานนี้ฝนตก ปลาหมอมันขึ้นไปฝั่งโน้นเนาะจ้ะ มันจะข้ามไปฝั่งอีกบ่อหนึ่ง แต่ไม่ได้ไปเก็บ คนในตึกเขาเจ้าไปเก็บกันเนาะจ้ะ แม่จะลาอยากไปเก็บอยู่ แต่ป้าอ้อยบอกให้ไป ย่านไปมื่นไปล้ม เบิงเพิ่นก็มานั่งซีดเบ็ดของเพิ่น
อยากกินตำมะฮุ่งส้ม
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มาตกเบ็ดด้วยกันเด้อ FC
เอาคุยกับ FC ดู
ค่ะ ก็มาอยู
เฮ็ดคอตรงๆทำ
่กรุงเทพกับลูกสาวก็สบายใจไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่า บ่อนที่อยู่ก็มันก็โล่งเหมือนกับบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ มันไม่ได้แออัดค่ะ แม่จันลาก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ FC ทุกท่าน ที่เมตตาที่สงสารแม่จันลาก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจให้ช่องน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่จันลาไม่ได้ตั้งช่องหรอกค่ะให้น้องอ้อยทำคนเดียวค่ะแม่จันลาทำอย่างกับบ่เป็นค่ะ <laughs> โทรศัพท์ก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะโทรศัพท์มันเฮ็ดหยังก็บ่ได้ค่ะมัน
โทรศัพท์เฮ็ดหยังก็บ่ได้ โทรออกอย่างเดียวรับอย่างเดียว
โทร <laughs> ได้แต่โทรออกกับรับค่ะเพราะว่าโทรศัพท์ยังว่าพี่ต่างซื้อใหม่ค่ะจะให้น้องอ้อยสอนก็ต้องได้เครื่องใหม่ค่ะ จึงจะสอนได้ค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้มันใช้บ่ได้ค่ะได้แต่รับกับโทรค่ะ <laughs> ค่ะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ถ้าสนใจถ้ารักแม่จันลา
เบิ่ง
FC ทุกท่านถ้าคิดฮอดก็โทรมาช่องน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์มาช่องน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่จันลากับน้องอ้อยขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ
<laughs> เบิ่งแม่แต่ลาตกปลาต่อเนาะจ้ะเนาะ น้องอีคิวยังไม่สวัสดี FC เลย ว่ามันย้อนแสงไหมลูก <laughs> น้องอีคิวสวัสดี
บุกป่า
FC นะจ๊ะ
บุกป่า บุกป่าบุก
เบิ่งแม่จะลาตกปลาเบิ่งคันเบ็ดเพิ่นโลดเมื่อวานเนี่ยเอาของลูกเคยลงมาเฮ็ดของเขายุ่ง <laughs> เฮ็ดของเขายุ่งอุ้ยปุ้ยเลย
มันเอ็นแข็ง ถ้าจะเอาแบบนั้นต้องเอ็นอ่อนเอ็นแบบนี้มันถึงบ่ยุ่ง มันใส่เอ็นพิษแล้ว
<laughs>
ต้องเอ็นแบบนั้นนะมันเอ็นใหญ่ อีคิวแค่เฮ็ดยอกๆน้อยเดียวนี่ก็ยุ่งแล้ว <laughs>
ปลามันขึ้นอยู่บ่นี่
ขึ้นอยู่แต่โดนๆก็ขึ้นมันน้ำบกไง สงสัยมันจะไปอยู่มุมพูนเห็นนั่นโตน่ะโต
เอ้า ไปเอาขนมมากินให้แม่ลูกนั่นดิป้าเอาออกมาให้ล่ะ
แม่สิไปตำโมโหต้นแม่สิไปเก็บเอายอดผักนี่
โอ้ยย่างไปเดี๋ยวก็ปวดขาอีก
อยากออกกำลังกายนี่แหละ
เออนั่งกินหุ่นน้ำไปเอามากัน
นั่งหลายก็บ่ดีต้องออกกำลังกายนะ
ออกมานั่งเล่นอยู่จังซี่แหละ ย่างก็อย่ามัน อันนั้น ย่างไปเก็บยอดกฐินอ่อน เบิ่งยอดผักบุ้งทางนี้มันขึ้นพุ่นนะ
อดีมันกินไปแล้วมันครึ่งนึงแล้ว <laughs>
โอ้เสียบแนวนี้มันกระบอนนั้นเลย มันเห็นนะนั้น
มันกินไปแล้วมันกินไปครึ่งนึง
เดี๋ยวให้อ้วนนั้นนอนจักหน่อยก่อน <coughs> แล้วยักคันเบ็ดใหม่
มันน้ำบดบกขนาดมันก็เลยเกาะอยู่นี่ น้ำหมดหลาย กิน ไปครึ่งนึงแล้ว
ยังบ่ได้ลดผักเลย
นั่นแหละเอามาไว้สีมันตกง่ายๆเลยปาก
เบิ่ง ดาราประจำช่องป้าอ้อย <laughs> ดาราประจำช่อง มื้อนี้ปอยยังว่าท่านได้โหลดคลิปลงเลยเนาะจ๊ะ <coughs> ยังไม่ได้โหลดคลิปเลย ดอกคูณก็งามงาม ตะเอวเนี่ย <laughs> แบ่งขนมให้น้องกินหน่อยเลย เอาขนมให้น้องกินหน่อยนี่เอาอันนี้เนาะเอาให้น้องเนาะเอาให้น้องอ่ะ
บอกคุณครับยัง อ๋อเขิน
<laughs>
ได้จากตัวยัง
อันนี้
พี่กากาแฟวันไม่รู้กี่รอบ
<laughs>
อร่อย
เออปลาร้าก็กินอันนั้นแหละอันนั้น
มาเลยลูกมาเลย อะไร
อะไร
กินกินเออกิน
สาหร่ายจ้ะ แดดฮ้อนหัวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ต้นคูณ
บอกแล้วเมื่อวานเห็นไหมว่าเอากะละมังมาเก็บ
มะเขือพวง
ปลาขึ้นเลยบอกแล้ว
เห็นตัวเนาะ
เออ
เพื่อนนั้นวิ่งไปเอาก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ถ้าเราวิ่งเมื่อวานเราก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าปลาไปตรงนู้นแล้วมันยัง
ไม่เราก็ไป
นั่งรอ
นั่งรอ
พอดีเป็นหวัด
เอ๊ะ อะไรว่ามันดึงไปทำไม
มันเกาะมันสิดีดตาเจ้า
อ้าย
<laughs> มันละดีดตาได้
ได้เลยเหรอ
มันบดี
แบบนั้น
เขาเฮ็ดเป็นจังหวะ แต่มันมา
ระวังไม้ถูกหลาน
จะตำมะละกอกิน
เบ็ดมันใหญ่โพด
เมื่อคืนหนูก็ตำหนูชวนมากินแม่ไม่กิน แต่หนูตำไม่รักหนูตำส้มตำไม่อร่อยไม่รู้เป็นไรทำไมคนอื่นตำให้หนูกินหนูว่าอร่อย
เหรอ
แต่หนูตำเองไม่อร่อย
จะตำ
จริงๆพี่ตำส้มตำไม่อร่อยแต่ตำกินต้องคนอีสานเนาะ
อ่าฮะ <laughs>
ตำกินส้มไงไม่ใช่กินข้าว
คือสิบ่ได้ปลาดอกจ้าเบ็ดยุ่งอีกแล้วพุ่นนะ
ป้ามันวนตุ้มๆแล้ว
ใช่
พอดีแล้ว
มันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ มันกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ๋อเขินพี่ เห็นพี่ออกมาก็จะมาด้วย
แต่พี่ก็เล่นกับน้องไม่เป็น <laughs> ไม่รู้จักเล่น
เล่นไหม แต่เขาก็เล่นอยู่นะหนู เขาก็เล่นอยู่นะ
ถ้างั้นฉันก็จะเอาเบ็ดขึ้นไงเพราะว่ามัน
เขาก็เล่นอยู่
แกะยังไงถึงจะได้กินพยายาม
บ่เล่นก็ต้องระวังถ้าเพิ่นคันแข้วแล้วเพิ่นสิสู้
เนาะ
อืม
ก็สิว่าให้อย่าไปใกล้น้องมากเพราะว่าเล่นเล่นที่เด็กอยู่ที่บ้านน่ะเขามันเหมือนกันแล้วเจ้าสู้ค่อยค่อยสู้เจ้า <laughs> เออเขารู้จักกันแล้วแต่นี่ถ้ามัน
อ๋อคือเขาไม่รู้จักไอ้นี่นะ
อืม
คันแก้วเนาะแล้วมันอะไรแล้วมันหยอกแรง ก็เลยไม่อยากจะให้ใกล้น้อง
แต่นะ ขอบคุณครับย่า
จ้าป้าอ้อยกับบ่มีอย่างหลายจ้าก็มีแค่นี้แล้วเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่จันลา ให้เด้อจ้าไปแล้วแม่จันลายังคาเฮ็ดเบ็ดอยู่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จ้า บาย